สวัสดีครับ กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF นะครับ รอบนี้นะครับจะไปเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับพูดถึงเพชรบุรีเนี่ยก็ต้องนึกถึงขนมหวาน รอบนี้เลยจะพาไปขี่กินนะครับบอกเลยนะครับว่าร้านที่ชัยเลือกมาเนี่ยเด็ดมากๆเลยนะครับอร่อยมากๆด้วย รอบนี้เหมือนเดิมนะครับขี่ Honda CBR ไป ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เปิดแพลตฟอร์มใหม่นะครับ TikTok CHAIDAYOFF แล้วก็อย่าลืม Instagram ชัย underscore day off เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับไปดูกันดีกว่ากับขี่กินเที่ยวเพชรบุรีไป
กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF รอบนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีครับ กำลังจะขี่ไปหาอะไรกิน เหมือนเดิมนะครับขี่ Honda CBR สภาพอากาศนี่ค่อนข้างที่จะขมุกขมัวนะครับ เหมือนฝนจะตกครับ สภาพการจราจรก็แบบที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ รถค่อนข้างที่จะน้อยขี่กันแบบสบายๆครับ แวะเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง รอบนี้เติมไป สองร้อย ครับ แบบที่บอกนะครับว่ารอบนี้กำลังจะขี่ออกไปหาอะไรกินนะครับ อย่างแรกที่มาถึงเพชรบุรีแล้วก็นึกออกเลยเนี่ยก็คือข้าวแช่นะครับ อยู่แถวแถวตลาดชุมชนเก่าในตัวเมืองจังหวัดเพชรบุรีเลยครับ ตัวร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ในซอยเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีบ้านติดๆกันให้อารมณ์แบบคลาสสิกมากๆครับ ถึงเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรกินบ้าง รอบนี้เนี่ยตั้งใจมากินข้าวแช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูเมนูข้าวแช่กันดีกว่าครับ
อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นผักกาด
ผักกาดแล้วนี้เป็นกะปิทอด
อันนี้ ใช่ อันนี้เป็นปลาหวาน
ปลาหวานปลาหวานเป็นปลากระเบนใช่ไหมครับ
ปลากระเบนใช่
บรรยากาศรอบๆเนี่ยจะเป็นบ้านเก่าๆให้บรรยากาศคลาสสิกมากนะครับ เวลานั่งกินเนี่ยก็นั่งกินกันริมทางแบบนี้เลย แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าจะตั้งอยู่ในซอยเล็กๆนะครับ ไม่ค่อยมีรถผ่านเท่าไหร่
ได้เรียบร้อยแล้วนะครับข้าวแช่อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นชุมชนตลาดเก่านะเครื่องที่นี่นะครับหลักๆก็จะมีสามอย่างนะครับไอ้กลมๆจะเป็นกะปิทอดแล้วก็จะมีไชโป๊แล้วก็จะมีปลากระเบนด้วยนะครับปลากระเบนก็ไอ้ที่เป็นเส้นๆเนี่ยไปดูกันดีกว่าว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือไหมไป
ไปเริ่มกินกันเลยดีกว่า ให้สีหน้าบอกเอาเองแล้วกันนะครับว่าอร่อยไหม ไม่ได้พูดเวอร์นะครับ แต่บอกเลยนะครับว่าอร่อยมากครับ ตั้งแต่กินข้าวแช่มาเนี่ยร้านเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับ เครื่องเคียงสามอย่างเนี่ยจะมีรสชาติออกหวานนะครับ กินกับข้าว ตัวข้าวเนี่ยเขาจะอบเป็นกลิ่นของมะลิมาครับ
ส่วนมากเขาจะกินช่วงหน้าร้อนนะแต่ว่ากินหน้าไหนก็กินไปเถอะเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวอันนี้นะครับแล้วก็มีน้ำแข็งด้วยนะเย็นๆ
ตัวข้าวแช่ของเพชรบุรีเนี่ยเขาจะเสิร์ฟเป็นข้าวมานะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงมาสามอย่างนะครับ ร้านข้าวแช่ป้าออนที่ชัยไปกินเนี่ยเป็นสูตรโบราณเลยนะครับ เป็นสูตรชาววังเลย ส่วนมากเนี่ยจะกินกันหน้าร้อน แต่ก็มีขายทุกฤดูครับ อยากกินเมื่อไหร่ก็ได้กิน ไปกินกันต่อดีกว่า ไอตัวเครื่องเคียงสามอย่างของร้านป้าออนเนี่ยที่ชัยบอกว่าเอาไว้กินคู่กับตัวข้าวเนี่ย ของร้านนี้มันจะมีรสชาติหอมแบบเฉพาะนะครับ แต่ชัยไม่รู้นะครับว่ามันหอมมาจากอะไรนะครับ อาจจะเป็นสูตรของเขา แต่มันทำให้อร่อยแล้วก็แตกต่างจากร้านอื่นครับ
อร่อยทุกอย่าง
ราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเสิร์ฟมาสองอย่างเนี่ยราคา ยี่สิบ บาทครับ แล้วก็นั่งกินอยู่ในบรรยากาศคลาสสิกของจังหวัดเพชรบุรีในย่านเมืองเก่าครับ สรุปก็คืออร่อยมากๆ ยังไม่จบนะครับ ทริปนี้ไปหาอะไรกินกันต่อที่จังหวัดเพชรบุรีครับขี่กันต่อนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในเมืองจังหวัดเพชรบุรี เมนูที่จะกินต่อไปเนี่ยก็คือลอดช่องน้ำตาลข้นนะครับ ร้านชื่อโอทึงนายกี่นะครับ อยู่ตรงใกล้ๆกับโรงเรียนอรุณประดิษฐ์จังหวัดเพชรบุรีครับ ขี่จากร้านข้าวแช่มาไม่กี่นาทีนะครับ ถึงเรียบร้อยแล้วครับ ไปชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างไป เมนูที่สั่งเนี่ยเป็นลอดช่องรวม เอาจริงๆเลยนะครับ ประเด็นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่น้ำแข็งกะทิหรือว่าตัวลอดช่องนะครับ แต่มันอยู่ที่ตัวน้ำตาลข้นนะครับ ใช้ของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมันจะมีความหอม ซึ่งเอาจริงๆเลยเนี่ยชัยเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย ก่อนหน้านี้เคยกินมาประมาณ สองสาม ร้านนะครับ รสชาติก็อร่อยไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ เมนูนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบขนมหวานมากๆเลยนะครับ เพราะว่าที่เพื่อนๆเห็นสีน้ำตาลนอนอยู่ก้นแก้วเนี่ยเป็นน้ำตาลข้นหมดเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปขี่รถเล่นกันต่อดีกว่าครับตอนนี้กำลังขี่อยู่บนถนนเพชรเกษมนะครับ ริมสองข้างทางของถนนเพชรเกษมเนี่ย ไม่ว่าจะขาไปกรุงเทพหรือว่าขาลงใต้เนี่ย ก็จะมีน้ำตาลสดขายเยอะแยะครับ หรือใครที่ชอบกินแบบสดๆก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใช้ไม่ได้แวะนะครับ เพราะว่ากินมาเยอะแล้วอันนี้ฝนตกไม่ต้องเยอะเลยนะครับ น้ำก็ท่วมแล้ว กลับรถใต้สะพานแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปขี่รถเส้นทางเส้นทางหนึ่งนะครับ ซึ่งสวยมากๆครับ เส้นนี้เพื่อนๆลองเสิร์ชดูได้นะครับ เส้นทางมุ่งหน้าขึ้นกรุงเทพเนี่ย พอถึงแยกหนองควงก็เลี้ยวซ้ายนะครับ จะเป็นถนนเส้นสามสามสี่เก้าครับเป็นถนนเส้นที่ตัดผ่านภูเขาครับ มันก็ยังพอที่จะมีโค้งให้เราได้ขี่ได้เลี้ยวบ้างนะครับ ส่วนวิวก็สวยมากๆเลยนะครับ สองข้างทางเป็นต้นไม้ ภูเขาแล้วก็ธรรมชาติ ใครที่เป็นสายสองล้อแล้วอยากจะขี่แบบวิวที่ไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือหรือภาคใต้อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ลองมาดูได้นะครับเส้นนี้แต่มันก็จะเป็นระยะสั้นๆนะครับ อีกหนึ่งวิวที่ทุกคนจะเห็นได้เวลาที่ขี่อยู่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยก็คือวิวต้นตาลครับเป็นไงบ้างครับกับคลิปเที่ยวกินจังหวัดเพชรบุรีจริงๆจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยยังมีที่เที่ยวแล้วก็ที่กินอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเนี่ยจะไปเที่ยวแล้วก็ไปชิมอีกนะครับ สำหรับรอบนี้เนี่ยชัยขอตัวไปขี่รถเล่นดูบรรยากาศของวิวสองข้างทางก่อนดีกว่าครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแล้วก็เข้ามาใหม่เนี่ยอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม follow Instagram ชัย underscore day off เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler ตอนนี้เปิดแพลตฟอร์มใหม่ด้วยนะครับ TikTok ชื่อ CHAIDAYOFF ก็ไป follow กันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับ รอบนี้ชัยขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ